มองเห็นปัญหาร่วมกัน เพื่อบอกกล่าวให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม และชักชวนให้ทุกคนร่วมกันรักษาป่า และสายน้ำลำปะทาว ขณะเดียวกันก็ชี้ให้ชาวบ้านควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และให้นำธรรมะมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน อีกทั้งต้องรู้จักประหยัดอดออม พึงพอใจในการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย อันเป็นพื้นฐานสำหรับการดำเนินชีวิต ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาชุมชนร่วมกัน ซึ่งจะยังประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นตลอดจนประเทศชาติ ส่วนผลกระทบจากปัญหาในอดีตที่ส่งผลต่อการดำเนินวิถีชีวิตของชุมชนในปัจจุบัน ผลกระทบนั้นมีต่อสายน้ำลำปะทาวที่เป็นสายน้ำที่สำคัญของชาวชัยภูมิ หลวงพ่อคำเขียนบอกกับทีมงานว่า หลวงพ่อและชาวบ้านบางส่วนที่รู้ปัญหา ได้ร่วมกันต่อสู้มามาก จนไม่รู้ว่าจะสู้อย่างไร จึงได้ก่อเกิดโครงการธรรมยาตรา ซึ่งเป็นโครงการเพื่อลุ่มน้ำลำปะทาว มีการดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่สิบแล้ว
แล้วก็เป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติธรรมไปในตัวด้วยคือการเดินอย่างมีสติ ถ้าเราเดินอย่างมีสติเนี่ยเราก็จะพบว่าแม้เดินกลางแดดกลางฝนเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ แล้วก็จะพบว่าความสุขมีอยู่แล้วในใจตัวเอง ตรงนี้สำคัญมากเพราะคนทุกวันนี้เนี่ยไปเชื่อความสุขอยู่นอกตัว ความสุขเกิดจากการได้เสพ มีกินมีใช้มีความสะดวกสบาย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าคนยังมีความคิดแบบนี้อยู่เนี่ยก็จะนำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อม
ความสำคัญของลำปะทาวต่อชาวเมืองชัยภูมิ ลำปะทาว นอกจากจะเป็นแหล่งอาหาร แหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรตามธรรมชาติของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแล้ว ปัจจุบันยังเป็นแหล่งน้ำดิบหลักที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาให้ชาวเมืองชัยภูมิได้ใช้อีกด้วย ดังนั้นหากเกิดอะไรขึ้นกับลำปะทาว ก็ย่อมส่งผลโดยตรงถึงชาวเมืองชัยภูมิไปด้วยอย่างแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้ ชาวเมืองชัยภูมิก็จำเป็นต้องรับรู้ต่อสถานการณ์จริงของลำปะทาวในปัจจุบันไปด้วย อีกทั้งหากพิจารณาในมิติของการพึ่งพาแล้ว ชาวเมืองชัยภูมิก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการลุ่มน้ำลำปะทาวอย่างที่สุด และจะน้อยกว่าใครไม่ได้เลยรายการฉายตะวันในสัปดาห์นี้ได้นำเรื่องราวของหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนมาบอกกล่าว เพื่อต้องการที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการร่วมส่งเสริมความดี คิดดี และทำดีในครั้งนี้ ว่ามีคนเห็นและพร้อมที่จะเชิดชูความดีให้สังคมร่วมรับรู้ รวมทั้งร่วมเป็นแบบอย่างให้กับสังคม ดิฉันธนธรชัยวงศ์ผู้ดำเนินรายการและทีมงานฉายตะวันอสมทชัยภูมิ
นานมาแล
ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตาม
้ว
ต้องลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
สวัสดีค่ะ
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม